คอมช้า คอม hang คอมกาก อยากจัดสเปคลองของมาจัดกันได้เลยที่ notebookspec dot com slash pc slash spec ระบบจัดสเปคของเรามีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Mainboard RAM การ์ดจอ วี จี เอ Hard Disk เอส เอส ดี หรือแม้แต่ชุดน้ำ อย่าลืมมาจัดกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NotebookSPEC ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งแอมเนี่ยพาเพื่อนๆมาอยู่ในงานเปิดตัวเครื่องปริ้นของทาง HP นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นที่อยู่ข้างๆแอมนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็น HP DeskJet Ink Advantage นะคะในซีรีส์ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นั่นเอง ก็จะมีทั้งตัวที่มาโชว์นะคะ จะมีทั้งตัวที่เป็นรุ่น สามเจ็ดเจ็ดหก นะคะ แล้วก็ สามเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ ซึ่งเครื่องปริ้นรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องปริ้น all-in-one ที่มาพร้อมฟังก์ชันเนี่ยมากมายเลยทีเดียว เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าฟังก์ชันที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เอาง่ายๆอย่างแรกนะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานกับในสถานที่ที่มีพื้นที่น้อยๆนั่นเอง อย่างเช่นจะวางไว้ที่บ้านหรือว่าที่สำนักงานนะคะ ที่มีพื้นที่ในการจัดเก็บเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะตัวเล็กแล้วเนี่ยน้ำหนักก็เบานะคะ เคลื่อนย้ายในการใช้งานเนี่ยถือว่าง่ายมากๆเลย เดี๋ยวแอมจะยกให้ดูนะคะต้องบอกว่าเบามากๆจริงๆ ยกมือเดียวก็ได้นะคะ นี่แบบนี้เลย นะคะ นอกจากจะมีขนาดที่เบานะคะแล้วก็มีขนาดเล็กจัดเก็บง่ายนะคะ สีสันที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเนี่ยสวยงามมากๆ อย่างตัวนี้เนี่ยจะออกเป็นสีเขียวมิ้นท์แล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยนะคะแล้วทาง HP ยังบอกอีกว่าอีกไม่นานนี้เนี่ยจะมีสีแดงที่เป็นสี Limited Edition นะคะ เข้ามาในไทยเนี่ยเพียงแค่ สามร้อย เครื่องเท่านั้นส่วนในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ปกติเนี่ยเวลาที่เราใช้งาน printer เนี่ยเราก็จะต้องทำการลง driver ของเครื่องปริ้นก่อน แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ถนัดในการลง driver นะคะ อย่างเช่นผู้หญิงเนี่ยจะลงไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ทาง HP เนี่ยสำหรับในรุ่นนี้เนี่ยก็ยังสามารถเชื่อมต่อผ่านทางสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตนะคะ และทำการ set up ค่าต่างๆเนี่ยผ่านทางโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตได้ทันทีอีกด้วยนอกจากจะเชื่อมต่อง่ายขนาดเล็กแล้วนะคะ ตัว HP ในรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีลูกเล่นมาใหม่พร้อมกับตัวเครื่องอีกเพียบนะคะ จุดเด่นใหม่ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นโซเชียลนั่นเองค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถปริ้นรูปผ่านทางโซเชียลมีเดียได้เลย อย่างแอมเนี่ยปริ้นรูปออกมาผ่าน Instagram นะคะ มันสามารถเชื่อมต่อได้หลายแอปพลิเคชันในการยกตัวอย่างเช่น Instagram Facebook นะคะ อย่างรูปนี้เนี่ยแอมปริ้นมาจาก Instagram เราก็สามารถเขียนเทคต่างๆ ได้นะคะ ในขณะที่เราปริ้นแล้วก็เลือกรูปแบบ pattern ในการปริ้นต่างๆ ได้ด้วย พอกดปริ้นออกมาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง
HP นะครับได้นำเสนอ printer ที่น่าสนใจที่สุดในโลกมาแล้วนะครับ ก็คือเป็น printer ขนาดเล็กที่น้องแอมว่าไปแล้ว ว่าตัวเนี้ยเป็น printer ที่จะบอกว่า all in one ที่เล็กสุดในโลกเลย เบาเพียง สองจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ รองรับการใช้งานปริ้นสแกน Copy ได้หมดเลย ราคา ไม่แพงนะบอกเลยว่าอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง อาจจะบวกลบ อาจจะลบมากกว่าสำหรับบางบางร้านที่ขายถูกกว่าเดิมนะครับ แน่นอนมาพร้อมกับประกัน หนึ่ง ปี On Site Service ทั้งคู่นะครับ เรียกได้ว่าเป็น printer ของคนยุคใหม่ไลฟ์สไตล์ของแบบนักเรียนนักศึกษา หรือคนที่ต้องการตกแต่งห้อง ห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องนอนที่มันเป็นลักษณะของเรียกว่าไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นนะครับ ใครกำลังมองหา printer เนี่ยราคาไม่แพงมาพร้อมกับฟังก์ชันครบครัน น้ำหนักเบามากๆนะครับ พร้อมจะยกไปทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาเลย เรียกได้ว่า printer รุ่นนี้เรียกว่าเจ๋งจริงๆเลยครับ